เพราะฉะนั้น 18 มิถุนายนเนี่ยมีเรื่องหวาดเสียวอยู่เรื่องนี้เรื่องเดียวเพราะมันเป็นเรื่องที่จะวินิจฉัยเลย ส่วนเรื่องอื่นๆที่เสียวรองลงมานะครับก็คือเรื่องของทักษิณชินวัตร อัยการนัดทักษิณชินวัตรไปเจอ เพื่อจะเอาตัวไปส่งฟ้องศาลเพราะว่าอัยการได้แถลงไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่ามีความเห็นสั่งฟ้อง ขาดก็แต่เอาตัวจำเลยไปส่งศาลทีนี้จำเลยคราวก่อนติดโควิดคุ้นไหมคะ
เป็นโรคติดต่อไหมอาจจะเป็นโรคติดต่อเป็นโรคการเมืองไหมอันนี้ไม่ทราบค่ะ
<laughs> เป็นโรคติดต่อทางสันดานด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ทักษิณจะต้องไปเจออัยการวันนี้ก็ยังคงคาดการณ์กันว่าทักษิณจะไปหรือไม่ไปส่วนทักษิณเนี่ยก็มีทีมทนายที่มาบอกแล้วว่าวิธีที่เขาจะสู้เนี่ยนะครับเขามีอยู่ 3-4 ประเด็นด้วยกัน
หนึ่งทนายจะสู้ว่าคุณทักษิณไม่มีเจตนาหลบหนีตอนนั้นคือป่วยโควิดไงไม่นับไม่มีเจตนาหลบหนีและพร้อมสู้คดีนะคะ
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ไม่มีเจตนาหลบหนีเนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่เมื่อวาน เขาดูสันดานทั้งชีวิตของมรึงอ่ะ
17 ปี
แห่งความหลัง เคยหนีใช่ไหมเคยหนีไปแล้วก็กลับมาแล้วก็หนีไปอีกหนีไปแล้วก็ด่ากระบวนการยุติธรรมด่าประเทศชาติด่าอำมาตย์ด่าหมดทุกคน
ค่ะ
วันนี้บอกว่าจะไม่หนี ค่ะจับแม่งใส่กำไล EM ก่อนค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมพี่เพราะว่าทีมทนายยังไม่ส่งคนไปเลื่อนนัดอัยการวันพรุ่งนี้ไงเท่ากับพิสูจน์เจตนาแล้วว่าไม่ได้หนีนะจ๊ะ
ใจเย็นๆนะคะกิตติมาวันนี้ยังอยู่อีกหลายชั่วโมงค่ะ
โอเคค่ะไม่อันนี้ทีมทนายเขาสู้ค่ะสองค่ะในคำพูดของคุณทักษิณเนี่ยมีคำว่า
<laughs>
Palace Circle ทนายบอกเลยว่าคำนี้ไม่ผิดมาตรา112อันนี้ค่อยไปว่ากันในบริบทในอะไรต่างๆ
อันนี้ไปสู้ในศาลนะจ๊ะ
ถูก
เพราะว่าเขาไม่ได้ดูแค่คำเดียวแล้วก็จับแกเข้าคุกหรอกจ้ะเขาดูบริบททั้งหมด
จ้ะ
ดูว่าถ้อยคำเป็นอย่างไรเจตนาเป็นอย่างไรเอาสองส่วนดูรวมกันจ้ะไม่ใช่ดู Palace Circle อย่างเดียวแล้วก็ตัดสินกันเขาไม่ได้ฟ้องที่คำว่า Palace Circle เขาฟ้องในภาพรวมว่าการให้สัมภาษณ์ของทักษิณชินวัตรนั้น เข้าข่ายดูหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายซึ่งเป็นประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ยังไม่รวมความผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ3ค่ะเนื้อหาตามที่ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยคือกระบวนการสอบสวนในยุคคสช.มีการแทรกแซงจนพนักงานสอบสวนไม่เป็นอิสระ
ก็หัวหน้าทีมสอบสวนน่ะ
ค่ะ
คุณตระกูลวินิจนัยภาคเขาก็ออกมาบอกแล้วว่าไม่มีใครกดดันข่มขู่หรือชักจูงจูงใจให้เขาทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องไง อันนี้ก็ไปสู้กันในศาล
ใช่
ซึ่งคุณแพ้ประเด็นนี้คุณไม่ควรจะพูดอะนะคุณเอาอะไรไปพิสูจน์อะ
ค่ะ
เราก็อยากเห็นนะว่ามีทหารเอาปืนไปจ่อหัวตระกูลวินิจนัยภาคอย่างเงี้ยเหรออันนี้สนุกประเด็นนี้สู้กันในศาลนี่เอามาพูดนอกศาลก่อนเนี่ยน่าแปลกใจ
ใช่
นะ
ให้เห็นว่าถูกทำร้ายผมถูกกระทำผมถูกใส่ร้าย
คือสร้างความเข้าใจผิดในสังคมเพราะว่าขณะนี้มันยังไม่เข้าสู่กระบวนการศาลไงเพราะฉะนั้นจะพูดอะไรก็รีบพูดซะจะแถลงอะไรเพื่อจะปูพื้นความคิดของคนในสังคมไว้ก่อนหรือยึดพื้นที่สมองของกองเชียร์ไว้ก่อนก็ต้องรีบทำเพราะว่าถ้าเข้าสู่กระบวนการศาลแล้วเนี่ยคืออัยการเอาตัวไปฟ้องศาลศาลรับฟ้องแล้วก็กลายจากเป็นผู้ต้องหาเป็นจำเลยเนี่ยพูดไม่ได้แล้วนะพูดแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ และข้อ 4 ค่ะข้อนี้เด็ดสุด ขีดเส้นใต้ใส่ดอกจันแล้วไฮไลท์ฉ่ำๆนะคุณผู้ชม ทีมทนายอ้างว่าการได้รับพระราชทานอภัยโทษซึ่งมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2566 เนื้อหาในราชกิจจาช่วงหนึ่งระบุว่ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
คนละเรื่อง เปลี่ยนทนายเหอะจริง ใช้ทนายแบบนี้เข้าคุกได้ง่ายๆเลยนะ คือพฤติกรรมเนี่ย ดูฎีกาเดียวก็ยืนยันได้เหรอฎีกาเป็นสิ่งที่เธอเขียน
ค่ะ
พอเธอถวายฎีกาไปแล้ววันก่อนเธอยังไปพูดอยู่เลยว่าเธอถูกยัดข้อหา
ใช่
เธอไม่ได้สำนึกผิด ส่วนจงรักภักดีเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องการดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้าย เธอจะจงรักภักดีหรือไม่จงรักภักดีไม่เกี่ยวกับสำนวน เพราะสำนวนเนี่ยแจ้งความเอาผิดคุณว่าคุณไปให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศด้วยถ้อยคำและเจตนาที่เข้าข่ายดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายเขาไม่ได้ฟ้องว่าคุณจงรักภักดีหรือไม่จงรักภักดี
และประเด็นสำคัญนะคะถ้าคุณจะจงรักภักดีก็อาจจะฟังขึ้นเพราะการพระราชทานอภัยลดโทษเป็นคุณกับคุณถูกไหม
ถูก
คุณก็เลยเกิดความจงรักภักดีณช่วงเวลานั้นณคดีนั้นณโมเมนต์นั้นเราไม่ว่ากัน แต่กรณีที่เกาหลีใต้ที่คุณไปให้สัมภาษณ์แล้วเป็นคดีเนี่ยคุณถามใจคุณก่อนเลย ว่าตอนนั้นคิดอะไรจึงพูดออกมาจนกระทั่งคนมองว่านี่เข้าข่ายผิดกฎหมายมาตรา 112 และพรบคอมต้องแยกเป็นคดีนะคะคุณทักษิณจงรักภักดีได้บางช่วงเวลาบางตอนอันนี้เราเชื่อแต่บางเรื่องถ้าถึงขั้นมีมูลแล้วอัยการกำลังจะสั่งฟ้อง บางทีไม่ต้องพูดหรอก พูดไปคนเขาก็ไม่เชื่อ พูดไปคนก็รู้ว่าเจตนารมณ์คุณคืออะไร
ครับและยิ่งพูดนอกศาลแบบนี้ด้วยคนยิ่งไม่ไว้ใจ
เนาะ
เพราะว่าพฤติกรรมที่ผ่านมาของคุณเนี่ยตอนนี้คลิปที่ทักษิณพูดถึงอำมาตย์ก็กลับมาว่อนในโซเชียลมีเดียอีกแล้วนะส่วนคลิปที่เกาหลีใต้เนี่ยมันเอามาเผยแพร่ไม่ได้
ใช่
ไม่อย่างนั้นมันคงว่อนไปทั้งโซเชียลมีเดียแล้วแหละเพราะฉะนั้นแค่อ้างว่าใส่ไปในฎีกาว่าจงรักภักดีแล้วจบไม่จบจ้ะ คนพูดครั้งเดียวกับคนไปให้สัมภาษณ์ยาวเหยียดที่เกาหลีใต้มันคือคนคนเดียวกันและสิ่งที่ให้สัมภาษณ์ที่เกาหลีใต้นั้นมันเข้าข่ายความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เขาจึงต้องย้ำว่าไม่ใช่เรื่องว่าคุณจงรักภักดีหรือไม่จงรักภักดีแต่คำพูดของคุณน่ะดูหมิ่นไหมหมิ่นประมาทไหม แสดงความอาฆาตมาตร้ายไหมประเด็นอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ
ส่วนที่สำคัญพรุ่งนี้คนเสื้อแดงนัดรวมพลกันไปที่ศาลอาญาจะไปให้กำลังใจท่านทักษิณ ระวังให้ดีจะเป็นโทษมากกว่าเป็นคุณนะคะ
ครับ ไม่ต้องเกณฑ์กันมาหาค่าหัวคะแนน อีแกนนำเนี่ยตัวดี อีเวนต์แบบนี้มันปอกลอกหากินกับทักษิณกันมานานจนชินละนะครับประเด็นก็คือว่าพรุ่งนี้ทักษิณจะถูกเอาตัวไปส่งศาลหรือยังยังไม่รู้เลย เพราะทักษิณทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรมครั้งที่สอง
ค่ะ
ก็ต้องรอดูว่าอัยการเนี่ยจะมีคำสั่งอย่างไรเช่นชะลอการส่งตัวฟ้องศาลไว้ก่อนก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ดูดีๆไปที่ศาลอาจจะไม่เจอตัว นะแล้วก็เบิกไม่ได้เพราะว่าไปผิดงาน ไปผิดที่ระวังจะต้องจ่ายค่ารถฟรีพวกขนมวลชนมาระวังเถอะนะแต่ว่าทักษิณคงไปพบอัยการแน่ๆ
ค่ะ
จะอ้างว่าป่วยอีกคงไม่ได้เพราะเพิ่งไปกินห่านมา
<laughs>